แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ สร้างเส้นตรงตามข้อกำหนด โดยใช้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ข้อที่หนึ่ง ขนานกับเส้นตรง เอ บี และผ่านจุด D นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ลากเส้นตรงให้ผ่านจุด D แล้วก็ตัดกับเส้นตรง เอ บี ก่อนนะคะ กำหนดเป็นจุด C นะคะ ต่อไปเราก็วัดขนาดของมุมกันนะคะ เราก็จะได้มุมนี้นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานะคะ เราก็จะสร้างมุมภายในอีกข้างหนึ่งนะคะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับ เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด องศานะคะหนึ่งร้อยแปด ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็กำหนดเป็นจุด E นะคะ เราก็จะสร้างเส้นขนานกันนะคะ เราก็จะได้มุมนี้เป็น หนึ่งร้อยแปด องศานะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็สร้างเส้นตรงก่อนนะคะ กำหนดจุด G นะคะ ต่อไปก็วัดมุมกันนะคะ มุมนี้ก็จะเป็น แปดสิบแปด องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างมุมอีกข้างหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบแปด ก็จะเท่ากับ เก้าสิบสอง องศานะคะ ต่อไปเราก็จะสร้างมุมกันนะคะ เก้าสิบสอง องศาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ กำหนดเป็นจุด K นะคะ เราก็ลากเส้นขนานกันนะคะ เราก็จะได้มุมนี้ เก้าสิบสอง องศานะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ลากเส้นตรงให้ผ่านจุด L นะคะ แล้วก็ตัดเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะ กำหนดเป็นจุด O นะคะ ต่อไปเราก็ทำการวัดมุมกันนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุม เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เราก็จะสร้างมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กำหนดเป็นจุด P นะคะ แล้วก็ลากเส้นขนานกันนะคะ มุมนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เราก็จะลากเส้นตรงก่อนนะคะ กำหนดเป็นจุด O นะคะ ต่อไปก็ทำการวัดมุมนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบเอ็ด องศานะคะ เพราะนั้นเราก็จะสร้างมุมอีกด้านหนึ่งก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กำหนดเป็นจุด Q นะคะ แล้วก็ลากเส้นขนานนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงก่อนนะคะ ต่อไปก็ทำการวัดมุมนะคะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ หกสิบเอ็ด องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างมุมอีกข้างหนึ่งคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กำหนดเป็นจุด U นะคะ เราก็ลากเส้นขนานนะคะ มุมนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะคะ ต่อไปข้อที่ หก นะคะ เราก็จะลากเส้นตรงก่อนนะคะ กำหนดเป็นจุด W นะคะ ต่อไปก็ทำการวัดมุมนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบสาม องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างมุมอีกข้างหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ห้าสิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กำหนดเป็นจุด Z นะคะ ต่อไปเราก็ลากเส้นขนานนะคะ เราก็จะได้มุมนี้ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศานะคะ